เฮ้ยจังหวะนี้แหละมึง
กูมีสอง double
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย
ในเมื่อพวกมึงมากันขนาดนี้แล้วก็ กูก็ต้องเอาตัวรอดแล้วแหละไอสัตว์คิว carry ฉันเลือกแก จริง เฮ้ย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 กูไม่ได้ stack เฮ้ยเอาดิเอาดิเฮ้ยสองเดี๋ยวเดี๋ยวสามเฮ้ยไอ้บ้ากูว่าอะไรฮีโร่พวกมึงเนี่ยแม่งดีตั้งแต่แรกแล้วเอ้ยเอ้ยใจเย็นเอ้ย ขอแบบขอแบบคนดูเล่นตัวแบบ เล่นตัวดีๆเรียกศรัทธาในตัวเองผมท้อนะผมไม่ผมไม่อยาก stream เลยแต่ผมก็ยังมาไอ้เหี้ย
ตามคุณเลือกแล้ว
คืออะไรแบบ เฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้แหละมึงซึมอยู่เหรออ่อนเองโทษใครเก่งกว่ามึงอะ ดูรู้ด้วยว่ากูอ่อนกดเจอกูดิ กูตบให้โงหัวไม่ขึ้นเลยจริงๆ
Double
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
แล้วชีวิตกูแม่งไม่เคยได้รับความปกติบนโลกใบนี้เลยวะ นี่แบบครบ เซตเลยอะไอ้เหี้ย offlane ที่กากที่สุดในโลก mage ที่กากที่สุด ในเกมและ roam ที่แบบ
เลือกแล้ว
ดอยเซอร์ยังให้กากสุดคือไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วอะในเมื่อพวกมึงมากันขนาดนี้แล้วก็ กูก็ต้องเอาตัวรอดแล้วแหละไอสัตว์คิว carry ฉันเลือกแก กูจะต้องมีการเอาตัวรอดถ้ากูเล่น carry กูก็โง่ดิอ่ะเรามี carry เป็น ผมปงกับชีวิตแล้ว
เหลืออีกสิบวินาที
ผมโวยวายไปก็ไม่ได้อะไร ชีวิตที่สงบสุขของกู กูคงได้พบเจอเมื่อตอนกูปรินิพพานไปเท่านั้นแหละ คิวกอดหนึ่งครับกูหนีเฮียต่องไม่เล่นเฮียต่องมาเจอแบบฮีโร่ต่องอีกเกมนี้แพ้ขออนุญาตลบเกมครับตึงตึงตึง ตึง ตึง คืออลิสเนี่ยแม่งนับเป็นฮีโร่ไม่ได้แล้วไอ้
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
แม่งนับเป็น creep แล้วตอนนี้
วู้ วู้ เฮ้ยเฮ้ยผมกดผิดพี่
นี่ ไอ้สัตว์ตัวก็โง่อยู่แล้วแทนที่จะเก็บซิปไว้ดูแลตัวเองนะ ไอ้ไม่ใช่เก็บ flick พูดผิด อ่านซิปพอดี flick ไว้ดูแลตัวเองก็ลำบากอยู่แล้วมึงยังมา flick ทิ้ง มาดูกันครับว่าซิลในเลน carry กูจะเอาตัวรอดจากพวกเคียนี่ไปได้หรือเปล่า อ๋อผมไม่เล่นแล้วครับอดีหลักพักก่อน
โจมตี
มึงตลกอ่ะมึงเป็นโจ๊กแล้วมึงจะมากดกูอ่ะมึงรั่วเปล่า โอ้โห เล่นดีนะเล่นดีนะ
สวัสดีครับ
เล่นดีนี่แน่ ไอสัตว์ เอ็กซีคิวเร็วเกินไป มวยมันทำจังหวะอย่างนี้เป็นเรื่องปกติครับไม่ต้องชมอะไรครับถ้ามวยมันทำจังหวะช้าก็คือแบบ ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วต้นเกมนี้ต้องได้นะอลิสมานี่หนู ไอเชี่ยนี่ก็เล่นโจ๊กช่ำชองจริงๆเฮ้ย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 กูไม่ได้ stack เฮ้ยยังไม่สี่เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยสองเดี๋ยว เดี๋ยวสามเฮ้ยไอ้บ้า กูว่าอะไรฮีโร่พวกมึงเนี่ยแม่งดีตั้งแต่แรกแล้วตัวก็โง่อยู่แล้วแทนที่จะเก็บซิปไว้ดูแลตัวเอง ไอ้เชี่ย นี่เป็นการ draft แบบ Pro League สมัยแบบกรุงศรีอยุธยานะครับ เป็นแผนที่หายไปแผนนี้ส่วนมากเขาเล่นที่เยอรมันนะครับ
เหมือนมึงเหวออะ
วิสาดเกมมิ่งช็อปเติมเร็วตอบไวให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง add ไลน์ ไอ ดี นะครับแอดวิสาต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับผม นอกจากเติมเกม rov แล้วยังมีเกมมือถืออื่นๆอีกเพียบส่วนผู้ชมสาย พี ซี หรือคอนโซลก็มีบัตรเติมเงินขายที่เว็บสามารถเอาไปซื้อหรือเติมเงินเกมอื่นๆได้ทุกเกม มันได้หายไปตามตำราในเยอรมันที่ผมว่าอยู่แล้วที่คนดูว่าเนี่ยผมคอยห้ามนะว่าฮีโร่เรามันช่างเข้าขากันเหลือเกินล่อไปแล้ว triple kill มาดิอ่างงงงงงไอสัตว์ ulti กูดิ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  จัด execute ไอ้เชี่ยโดนกูไปดิน้องอ่ามึงตลกแล้วมากดกูต้นเกมอ่ามึงตลกแล้วนะที่นี่สุพีมนะครับอย่าหาว่ากูเล่น Diamond กูว่าแล้วมวยตัวนี้แม่งแววไม่ธรรมดาครับ ไปกันต่อฮะโจ๊กร้องแล้ว อ่าทำไมอันนี้สัตว์อ่า งงครับงง งงครับงง
มาดิ
เฮ้ยมาแล้ว เอาดินกไม่อุ้ยได้ด้วยไอ้ที่โจ๊กตัวนี้แม่งเก่งนะแม่งบั้งไฟไม่พลาดเลย อ่ายืนอย่างนั้นอ่ะเอ้ยเอาเอาเยอะบุโอ้โห เขาเรียกว่า solo queue ไปแล้วไอ้สัสอะไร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  โอ้โหเลือดอย่างนี้กูวิ่งดีกว่าครับน้องเฮ้ยฝากเคลียร์บนด้วยเหี้ยเดินว่ะเพื่อน เฮ้ย โอ้เฮ้ยทีเดียวแตกเลยว่ะ เหมือนหล่อไอ้เหี้ย โอ้ solo kill ไปอีกหนึ่งดอกครับผมล่อไปหกแล้วคุณผู้ชม รีเลือดอยู่เอ้ยเขารู้แล้วครับผม โอ้โหไซตามะเอาเลยครับไปตรงกลางกันดีกว่าครับโอ้โหนี่มันดีมทีมชัดๆตัวไหนจะเดินกลับมาล่อหน่อยไหม เพื่อนมึงไปไหนอะเพื่อนเอาเอ้ยหนีเนอะเมื่อกี้ยังเจ๋งอยู่เลยเนี่ยนะเราอะ เออระเบิด หลบไปโอ้อะไรทาช้าๆอย่างงี้เก็บไว้ตีหมาเออ เอาแล้วผมปึ้มมา legendary solo kill อีกครั้ง
Your team has destroyed a tower.
โอ้วิ่งกันไปไก่ตาแตกก็เล่นจน mana หมดคุณผู้ชมเคยเห็นไหมครับเฮ้ยนี่กูแบบแพ้มาเยอะๆนี่กูต้องเล่นตัวเหี้ยๆอย่างเงี้ยเหรอวะกูถามจริง
An ally has been defeated. ถอยก่อน
ไปกันต่อฟาร์มต่อครับ execute กูนี้ยังคุ้มเลยเกมเนี้ยอยากเจอว่าโจ๊กกงโจ๊กเกอร์เจ๋งเหรอมึงอ่ะฮะมึงเจอ meta อินเดียไปดิ meta อินเดียโคลัมเบียพิกเจอร์รู้จักปะน้อง มีใครกล้ากับผมไหมวันนี้ เอามาล่ะให้สามกูกำลังของขึ้น โอ้เรียกมาเพิ่มอ่ะขี้โกง
An enemy has been defeated.
ไปดิโจ๊กอีมานาจะหมดอีกแล้วอ่ะ เอาดิเอากับกูมันลามึงกล้าปะล่ะโอ้สมอเจ็บจังเลยโอ้โหโอ้โห โอ้ยังไม่น่าห้าวเลยสัตว์เอ้ย หรือว่านี่จะเป็นการปลดล็อกสมองผมว่ามันอยู่ที่คนเล่นครับคุณผู้ชม นี่เขาสามคนกำลังจะพิสูจน์กันเหรอว่าฮีโร่ที่ผมเกลียดนักเกลียดหนา มันไม่ได้กากอย่างที่ผมคิด เอาพระเจ้าและนี่พวกเขาเป็นใครลูกเต้าเหล่าใครแล้วเขามาพิสูจน์ในวันนี้เขาเป็นใครกันนะหรือเขาจะเป็นกิจงาย หรือเขาจะเป็นใครอ้าวล่วงไปแล้วไม่น่าใช่แล้วแล้วคนธรรมดาที่ดูอยู่ตอนนี้ก็กำลังฮึกเหิมนี่ไงฮีโร่มันอยู่ที่คนเล่นฉันเองนะก็เป็นหนึ่งในเมนมวยนะฉันเองก็เล่นได้เหมือนพวกนี้อันนั้นคือมึงเพ้อครับผมนะกูเล่นกับกูมาเยอะแล้วกว่าจะหลุด คิว ซี มาแบบนี้นานนะมึงเลิกเพ้อเลยคนต่อไปเดี๋ยวกดเข้ามานี่ฉันก็เป็นมวยที่จริงใจได้โอ้โหคอกทุกตัวครับผมไม่ต้องไม่ต้องพยายามครับกูแบบหลายตัวแล้วนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนรองเท้าผม เฮ้ยข้างบนมีแหลมมาตมาตุนตุนโอ้โหเรียก เรียกละสุดยอดเพื่อน โกงตุ๊สหน่อยแล้วโกงตุ๊สขอท่าโกงตุ๊สหน่อย ขอท่าโกงตุ๊สหน่อย มีไหมท่านั้นน่ะโอ้โหใช่จ้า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  จ้า จ้า ไปกันต่อ เอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิ ไม่ต้องรัก เซลฟ้าเอาดิผมยังยืนอยู่ข้างใน เฮ้ยจึ๊บเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทีมไปไหนหมดวะไอ้เหี้ยกูอยู่นี่เอ้ย ดีมากไอ้ต๋องตีต่อไปเอาเจ้า มึงมี เอ็กซ์ คิว เปล่ากูมีทีมงานเยอะไอ้สัตว์ทีมนี้กูคัดมาเองไอ้หนู shutdown ไปดิแปดตัวเลยครับผม ยังไงต่อไหวเปล่าออกดีกว่าเฮ้ย flicker ไอ้สัตว์ reflex มึงยังช้าไปนะเพื่อน โอ้โคตรคมอลิสฟิตจุงเบอร์อย่างคมแล้วยังไงแอดวียังลำอยู่ พักไปไหนจังหวะนี้เอ็กคิวไอ้ไอ้เชี่ย ผมแม่งหายตัวอยู่เอ็กคิวไม่ได้ครับคุณผู้ชม ขี้เกียจกลับบ้านนะซื้อมานานอะ อะไรอะ โอ้โหอะไรก็เฮียแล้วโอ้เจอเจอเจอไอ้นกเขียวขอ stun เออ เฮ้ยต่องอินเตอร์ไล่ จังหวะนี้ฮะโอ้โห ฮีโร่ตองนี่มันตองจริงๆชุดเดียวขี้แตกเลยฮะไอ้เฮียนี่มึงแรงเกินไปปะเนี่ย โอ้โหแม่งเหยียบเฉียวๆแรงขนาดนี้เลยเหรอ อ่าเสร็จไบหมดเองเงี้ย
Shut down. ศัตรูกำลังโจมตี Dark Slayer
เกมกลับมาตึงเฉยนะคุณผู้ชม ไปกลางจัดเลยว่ะเพื่อนมาสามกูเปิดแทงให้อลิสฟิตุมาโยนไปจังหวะนี้ โอ้โหเรียกสวยอะ ปลาสองปลาสองดักหน้าเพื่อ Execute กำลังจะทำงาน ปึ๊บปั๊บหลอกมาได้เฮียโคตรแรง แล้วเขากลับมาอีกพ้องเป็นซอมบี้กันมาเนี่ยปุ่มโอ้ย โอ้แม่งโคตรมันเลยอะไรวะเนี่ยนัวไปหมดโอ้ เฮียอะไรวะเนี่ยหายไปหายมาเลยโว้ย
Hey yo, what the fuck?
ไอ้เฮียเดี๋ยวแวบมาเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวไปเดี๋ยวมา สวัสดีครับแอดวีสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ตีนรกอยู่ครับเอาตัวรอดจากตีนรกยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเกมนี้ โอ้ลืมมาโกนี่ไอ้ห่า ตัวนี้เนี่ย เฮ้ยเอาจริงเปล่า เอาจริงเปล่า เอาจริงเปล่าเอาจริงเปล่าเอาจริงเปล่า ไอ้สัตว์เลยโคตรหล่อ หล่อลงเบลือยเลย นี่ โอ้โน เอ้ยเอ้ยใจเย็นเอ้ย
An enemy has been defeated.
อ๋อ ยังไม่ทันตั้งตัวเลยวะ เชี่ยเมื่อกี้แม่งไวมาก มันไวจริงๆมันไวจนกูแบบ ไอ้เหี้ยไม้ปะเนี่ย ไอ้เหี้ยใจร้าวเหรอมันไม่น่าเก่งขนาดนั้นหรอกครับอ๋อ เอ็ม วี พี ด้วย ทุกคนแบบจำชื่อไอ้พวกสี่คนนี้ไว้ดีๆนะครับ เรื่องถึงเบื้องบนแล้ว เรื่องถึงเบื้องบนแล้วไอ้สัตว์ พวกมึงอะไม่รอดแน่กูแคปไว้หมดแล้ว แล้วกูมีหลักฐานคลิปนี้เซฟไว้หมดแล้วด้วย ไม่ว่ามึงจะเป็นใครนะ มึงเอาไปเลยคนละสามสิบวันผมเล่นด้วย มึงยังกันเล่นเนี่ยชีวิตกูแบบชีวิตกูแบบแย่ขนาดนี้ไอ้เฮียวา มึงยังมาเล่นกับกูอีกเหรอกูบอกเลยพวกเมื่อกี้รอดยากสี่คนอะ มึงรู้จักกูน้อยไปแล้ว กู กูมีแบ็คเป็นใครมึงรู้ด้วยนะไอ้สัตว์ไอ้วาจะเล่นมั้ยนะมึงเล่นก็เกมหน้าถ้าเล่นอะ ไปเตรียมตัวมา